คำถามยอดนิยม Keenz Airplus สามจุดศูนย์ กับ Lebere ต่างกันยังไงนะครับ ในคลิปนี้มีคำตอบครับผม ก่อนที่เราจะไปดูว่า สอง รุ่นนี้มันต่างกันยังไง เราขอดูว่า สอง รุ่นนี้มันเหมือนกันยังไงก่อนดีกว่าไหมครับ เริ่มต้นจากข้อแรกเลยนะครับ เป็นรถเข็นประเภท Compact Stroller ที่สามารถพับเล็กขึ้นเครื่องบินได้เหมือนกันทั้งคู่ครับ เป็น Cabin Size ทั้งคู่ เพราะฉะนั้นถ้าคุณพ่อคุณแม่ต้องการที่จะเดินทางไปต่างประเทศ สอง รุ่นนี้ตอบโจทย์ทั้งคู่ครับ ประเด็นต่อมา สอง รุ่นนี้มีเจ้าของเป็นคนเดียวกันเป็นคนเกาหลี ส่วน Keenz เนี่ยจะทำการตลาดมายาวนานมาก ส่วน Lebere จะเป็นการพัฒนาร่วมกันระหว่างเกาหลีกับดีไซเนอร์ชาวสวีเดนนะครับ เป็นแบรนด์ใหม่ของ Keenz ซึ่งตอนนี้ประเทศเกาหลีใต้ได้มีการรวมแบรนด์กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ในประเทศไทยยังจัดจำหน่ายแยกแบรนด์กันอยู่แบบนี้นะครับ ข้อที่ สาม ก็คือทั้ง สอง แบรนด์นี้สามารถเข้าศูนย์บริการของ Keenz Thailand ได้ รวมทั้งสามารถที่จะส่งต่อในห้องส่งต่อของ Keenz Thailand ได้เวลาที่เราเลิกใช้แล้วนะครับ ก็สามารถที่จะเอามาฝากขายได้ฟรีๆกันในกลุ่มของ Keenz ได้เลยเหมือนกันทั้งคู่ สอง รุ่นนี้มีความแตกต่างกันอย่างไร ประเด็นแรกนะครับ ระบบการพับครับ Keenz Lebere เป็นระบบการพับแบบ auto fold หรือพับอัตโนมัติแบบสมบูรณ์แบบ เดี๋ยวทำให้ดูครับผม ตัวนี้เพียงแค่กดปุ่มนะครับ ตัวรถก็จะพับเองได้แบบนี้เลย Keenz Airplus สามจุดศูนย์ เนี่ยไม่ได้เป็นระบบ auto fold ใดๆนะครับ แต่เรียกว่ากึ่งกึ่งที่จะเป็น auto fold ได้ คือมันเป็นเหมือนกับ semi auto fold นะครับ พับเองลงไปได้เยอะมากแล้วขนาดนี้เลยนะครับ เพียงแต่เราก็เอามาช่วยมันในขั้นตอนสุดท้าย ข้อต่อมานะครับคือการบรรทุกสัมภาระ Keenz ตัวนี้ขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าสามารถจุของได้มากถึง สี่สิบ ลิตรนะครับ ตรงนี้มีตัวเสริมตะกร้ามาให้อีกนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็น cabin size ที่จุของได้มากที่สุดในโลกแล้วนะครับที่ สี่สิบ ลิตร และยังสามารถใช้เป็น pet stroller ได้ หรือใช้เป็นรถเข็นน้องหมาน้องแมวให้น้องหมาน้องแมววิ่งออกมาจากทางนี้ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นตัว Lebere ตัวนี้นะครับ จะสามารถใส่ของได้ระดับหนึ่งเท่านั้นเอง ถึงแม้ว่าจะสามารถยืดเพิ่มพื้นที่ตรงนี้ได้นะครับ จริงๆก็จุนะ แต่ถ้าเทียบกับ Keenz แล้วอ่ะมันคนละระดับกันเลย ตัวนี้ก็สามารถใส่ของได้เพียงพอต่อการเดินทาง เพียงแต่ว่าตัวนี้ขึ้นชื่อเลยครับว่าสามารถจุของได้เยอะมหาศาลมากมายจริงๆ แตกต่างกันลำดับต่อมาก็คือพนักพิงหลังนะครับ Keenz รุ่นนี้จะเป็นแบบใช้เชือกดึง หรือว่าเป็นระบบใช้มือนะครับ ถ้าเป็น Lebere เนี่ยตัวนี้จะเป็นแบบ auto นะครับ มาดูในเรื่องของการแขวนของ ถ้าเกิดว่าเราแขวนของไว้ที่ตำแหน่งด้ามจับเนี่ยสามารถที่จะแขวนของได้สูงสุดถึง เจ็ด กิโลโดยที่ไม่ล้มหงาย โดยที่ไม่มีเด็กนะ ถ้ามีเด็กได้มากกว่านั้น ส่วน Lebere จะได้อยู่ที่ สี่ กิโล ถ้าเกิน สี่ กิโลรถก็จะพลิกมาทางด้านหลัง ถ้ามองถึงขั้นตอนนี้จะรู้สึกว่าเอ๊ะ Lebere นั้นเหมือนจะมีข้อด้อยเยอะกว่า Keenz Airplus สามจุดศูนย์ อย่างเห็นได้ชัด เดี๋ยวเรามาดูข้อเด่นๆของ Lebere กันเลยดีกว่าครับ จุดเด่นข้อที่สำคัญนะครับคือ Lebere เป็นรถเข็นที่พับแบบอัตโนมัติหรือ auto fold ด้วยความที่มันออกแบบมาให้พับอัตโนมัติ ระยะระหว่างเบาะที่นั่งนะครับกับหลังคานั้นสูงมหาศาลมากจริงๆนะครับ ถ้าเราลองเอาตลับเมตรมาวัดนะครับ ค่าที่ได้เนี่ย น่าทึ่งมากเลยนะครับ สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หกสิบหก เซนติเมตรนะครับ คือความสูงของจุดหลังคาตรงนี้จนถึงที่นั่งตรงนี้มันยาวมากจริงๆนะครับ นั่นหมายความว่าน้องที่เป็นเด็กโตครับ อายุประมาณ สี่ ขวบ ห้า ขวบ หก ขวบ หรือแม้กระทั่ง เจ็ด ขวบยังสามารถนั่งรถคันนี้ได้ครับ ส่วนตัว Air Plus เนี่ยครับ ถามว่าน้อง ห้าถึงหก ขวบยังนั่งได้ไหม นั่งได้นะครับ แต่มันติดหลังคาตรงนี้ จะต้องทำการถอดหลังคาตัวนี้ออก เพราะฉะนั้นการออกแบบมาเนี่ยถึงแม้จะใช้ได้ตั้งแต่แรกเกิดเท่ากันนะครับแต่ถ้าเป็นน้องโตแล้วเนี่ยต้องการที่จะเดินทางไปต่างประเทศยังสามารถใช้รถเข็น Lebere นี้ได้อย่างไม่มีปัญหาใดๆเลยครับ ประเด็นต่อมาถึงแม้การรับน้ำหนักสูงสุดของ Lebere จะน้อยกว่า Air Plus เนี่ยอยู่ถึง ยี่สิบ กิโลกรัมก็เป็นเพราะว่าตัว Air Plus สามจุดศูนย์ เนี่ยสามารถรับน้ำหนักได้สูงสุดถึง หกสิบ กิโลกรัมก็คือสัมภาระ สี่สิบ กิโลกรัมแล้วก็เด็ก ยี่สิบ กิโลกรัมแต่ตัว Lebere เนี่ยสามารถรับน้ำหนักได้สูงสุดแค่เพียง สี่สิบ กิโลกรัมแต่รู้หรือไม่ครับว่าตัว Lebere นั้นเข็นดีมากนะครับ เป็นรถเข็นที่สามารถควบคุมได้ง่าย และก็เข็นได้ดีมากๆเลย ถึงแม้จะมีน้ำหนักโหลดอยู่ที่ สามสิบ กิโลกรัมแล้ว หรือ สี่สิบ กิโลกรัมแล้วก็ตามยังสามารถที่จะควบคุมมันได้อย่างดีมากๆเลยนะครับ ตัวนี้คือข้อดีนะครับของ Lebere ที่มีการควบคุมได้เหนือกว่า Air Plus สามจุดศูนย์ อีกครับนอกจากนี้นะครับ Keenz Lebere ยังเป็นรถเข็น Auto Four รุ่นแรกของโลกที่สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบการใช้งานได้มากถึง สาม แบบ อย่างตัวที่ติดตั้งอยู่ณตอนนี้คือที่จับแบบ U-bar นะครับ เป็น cross bar ทางด้านหน้า ถ้าไม่ชอบแบบนี้น้องๆยังสามารถเปลี่ยนให้เป็นแบบ T-bar ได้ด้วยนะครับ และที่สำคัญก็คือตัว T-bar นี้เองยังสามารถปรับฟังก์ชันให้เป็นถาดอาหารได้ด้วย ซึ่งฟังก์ชันที่บอกไปทั้งหมดนี้เกิดขึ้นกับ Keenz Lebere ตัว Stellar เนี่ยเป็นรุ่นแรกของโลกเลยครับ มาดูรายละเอียดเรื่องล้อและระบบการสะเทือนกันครับ ตัวล้อและยางของ Lebere กับ สามจุดศูนย์ ตัว Lebere นั้นถือว่าเป็นรถเข็นที่อยู่ในระดับที่พรีเมียมนะครับ เทียบเท่ากับรถเข็นชั้นนำที่มีราคาจำหน่ายในประเทศไทยสูงถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น บาทขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นวัสดุตัวล้อและยางตัวนี้จะทำจาก พี ยู นะครับ ส่วนตัว สามจุดศูนย์ นั้นน่ะคือเราอัปเกรดขึ้นมาให้เป็นวัสดุเดียวกันกับเกรดพรีเมียมแบบนี้ โดยถ้าเป็นเวอร์ชั่นเก่าหน้านี้ล้อยังจะเป็น อี วี เอ อยู่เป็นยางเป็นโฟมธรรมดา แต่ตอนนี้เราปรับเปลี่ยนให้เป็น พี ยู แล้วนะครับ เพื่อที่จะให้มาเทียบเท่ากับระดับพรีเมียมของรถเข็นใน segment นี้นะครับ แต่รู้หรือไม่ครับว่าถึงแม้ สามจุดศูนย์ นั้นจะพัฒนาอย่างเต็มกำลังแล้ว ในรูปแบบของการใช้งานจริง ในการเข็นจริง feeling ที่สัมผัสได้รวมทั้งเรื่องระบบของการการกระแทกยังสู้ Lebere ไม่ได้นะครับ หรือพูดง่ายๆก็คือว่าถึงแม้จะใช้ล้อและยางแบบเดียวกันชนิดเดียวกัน แต่ตัว Lebere นั้นยังควบคุมรถได้แม่นยำสะดวกและก็เบามือกว่าตัว สามจุดศูนย์ มากอยู่อย่างมีนัยสำคัญเลยครับ ในเรื่องของเข็มขัดนิรภัย ตัว Lebere เนี่ยครับทั้งสายเข็มขัดนิรภัยเนี่ยตัวนี้เป็นคุณภาพสูงคือนิ่มมากนะครับ นิ่มเหมือนริบบิ้นเลย แล้วก็ที่เป็นตัวล็อกด้านหน้าเนี่ยครับเดี๋ยวขอเปิดให้ดูนิดนึง อ่ะให้เห็นชัดๆเลย ตัวล็อกที่เป็นด้านหน้าเนี่ยครับจะเป็นลักษณะของเป็นแม่เหล็กเวลาใช้งานจะสะดวกง่ายมากเลยนะครับ แล้วก็จะป้องกันอุบัติเหตุที่เกิดจากการหนีบของของพวก belt พวกนี้ครับ ตัวนี้แค่เพียงแค่เอามาประกบกัน แล้วก็เอามาติดแบบนี้ก็จะสำเร็จง่ายๆแบบนี้เลยครับ ซึ่งรถเข็นที่ทำแบบนี้ได้โดยส่วนใหญ่ราคาจัดจำหน่ายจะสูงมาก รวมทั้งคุณภาพงานประกอบ เทียบเท่ากับรถเข็นที่จัดจำหน่ายในราคาแพงได้เลยครับผม ตัวพนักวางขาของ Lebere นะครับ ตัวนี้จะออกแบบให้สามารถที่จะใช้งานได้ง่ายดายมากเลย คือเวลาเรายกขึ้นมามันก็จะล็อกแบบนี้ แล้วเวลาที่เราต้องการที่จะปลดนะครับ เพียงแค่หนีบปลดลงตรงกลางตรงๆ อย่างเงี้ยมันก็จะได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัว Airplus สามจุดศูนย์ นะครับ ตัวนี้ต้องเล็งดีๆ เพราะว่ามันจะมีเดือยล็อก สอง อัน ตอนยกขึ้นมาไม่มีปัญหาครับ แต่ตอนลงเนี่ยต้องใช้ดัน สอง ข้างสำหรับประเด็นสุดท้ายที่สำคัญมากๆนะครับ นั่นก็คือเรื่องราคา ตัว Airplus สามจุดศูนย์ โปรโมชั่นที่ขายในประเทศไทยปัจจุบันนะครับ จะอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ตัว Lebere นั้นนะครับ ถึงแม้จะจัดจำหน่ายถูกที่สุดในโลกแล้วนะ เพราะว่าที่เกาหลีขายประมาณ หมื่นห้าพัน บาทนะครับ ตอนนี้โปรโมชั่นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง ถูกที่สุดในโลกแล้ว แต่ยังมีส่วนต่างอยู่ประมาณ สี่พันสี่ร้อย บาทเลยนะครับ ระหว่าง สอง รุ่นนี้ ตรงนี้ก็เป็นหนึ่งในปัจจัยที่จะเอามาใช้ร่วมในการตัดสินใจได้ว่าจะเลือก Airplus สามจุดศูนย์ หรือเลือกเป็น Keenz Lebere นะครับ โดยสรุปนะครับ บ้านไหนที่มีน้องโตแล้ว แต่ยังจำเป็นต้องใช้รถเข็นอยู่นะและยังจำเป็นต้องใช้รถเข็นอยู่ หรือมีน้องอีกคนนึงเล็ก ๆกำลังจะเกิด แนะนำให้ใช้เป็นรุ่นนี้ครับ เนื่องจากว่าใช้ได้จนถึงเด็กอายุค่อนข้างเยอะ แล้วยังสลับกันใช้ระหว่างพี่น้องในบ้านได้ ส่วนถ้าบ้านไหนนะครับที่น้องยังอายุน้อยอยู่นะ ตัวเนี้ยถ้าหากต้องการในเรื่องของความคุ้มค่า ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เข็นได้ดีเป็นเลิศทุกอย่างนะครับ วัสดุเลิศทุกอย่าง แต่โดยรวมๆแล้ว Airplus สามจุดศูนย์ เป็นรถเข็นที่ลงตัวมากๆ ทั้งในเรื่องคุณภาพสินค้า ราคาจัดจำหน่าย เรื่องของฟังก์ชันการใช้งาน ตัวนี้ยังหาคนเปรียบเทียบได้ยากมากๆเลยสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมและหวังว่าคลิป Airplus สามจุดศูนย์ เทียบกับ Lebere stellar ตัวนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับคนที่กำลังตัดสินใจระหว่าง สอง รุ่นนี้ครับ ขอบคุณมากครับ